ครับวันนี้สำหรับคนที่ ซื้อข้าวมานะครับข้าวถุงมาแบบนี้นะครับแล้วก็ไม่มีอุปกรณ์ใส่ไม่มีภาชนะใส่เนาะแต่เราอยากจะใช้งาน ถุงข้าวนี้ให้เป็นประโยชน์นะครับ ใช้จนข้าวหมดหมดถุงนี้เลยนะครับวิธีการ หลายคนก็จะทำการตัดเนาะตัดแล้วก็มัดไว้ แล้วก็ใช้วันใหม่นะครับแต่วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการที่เปิดใช้ข้าวแบบสะดวกสบายนะครับ โดยที่เราไม่ต้อง มาเปิดเข้าเปิดออกเลยนะครับโดยจะใช้อุปกรณ์นี่เลยมา DIY นะครับ เป็นขวดน้ำนะครับ เพื่อจะใส่ใน หูภาชนะข้าวนะครับในการเปิดปิดออกเนาะวิธีการง่ายๆนะครับเริ่มต้นเลยเราก็ต้อง ตัดขวดนะครับ ตัดไปเลยนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้ตัดออกอีกก็ได้นะครับทุกคน เราจะใช้ฝาขวดนะครับ ในการปิดเปิดข้าวเนาะ เสร็จก่อน โอเค หลังจากนั้นนะครับ ในข้าวนี้เราจะมีมุมอย่างนี้ใช่ไหมครับอ่ะ เราจะตัดมุมตรงนี้ก่อนนะครับ ดู คอขวดนะครับประมาณนี้นะครับตัดเลย โอเค ดูว่า ช่องทางเข้าออกนี่พอดีไหมเนาะ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ทำการ ยัดไปเลยครับ อืม มีการกรีดเลยครับ ทำเป็นแฉกๆครับ ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน หลังจากนั้นนะครับวิธีต่อไปก็คือยางรัดนะครับ วาง รัดไปเลยเพื่อไม่ให้เขาหลุด ก็ประมาณนี้นะครับ เวลาใช้งานนะครับสมมุติว่าเราจะใช้งาน นี่เราก็เทได้เลย เห็นไหมครับเนี่ย นี่คือเราใช้งานเนาะเราเทได้เลย ถ้าเราหยุดใช้งานแล้วก็ ทำการปิดฝานะครับนี่คือฝา เราหมุนปิดไปเลย ครั้งแรกมันอาจจะแน่นหน่อยเนาะแต่ใช้ไปใช้มามันก็จะปิดได้อย่างนี้นะครับทุกคน แค่นี้นะครับสะดวกนะครับแต่ถ้าใครอยากจะให้ง่ายๆก็ มันอยู่ที่ขั้นตอนตรงนี้นะครับในการ ตัดเพื่อเป็นชิ้นเล็กๆเล็กๆเนาะแต่ตรงนี้ก็ใช้งานได้แล้วครับทุกคน เป็นแบบนี้เลย นี่แค่นี้เองนะครับ นี่คือการ DIY นะครับ ปิดเปิดถุงข้าวโดยที่เราไม่ต้อง เปิดออกเยอะๆเลยนะครับสะดวกสบายในการใช้งานในรอบต่อไปนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม MAREVIEW ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ